ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรรหามาฟังอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินด้วยนะคะ สนับสนุนค่าน้ำชาให้ผู้แปลได้ที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยเจ้ากะ ทะลุมิติมาเป็นภรรยาของพรานป่าพร้อมกับลูกเฟด แปลโดยสรรหามาฟัง บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก เปิดเผย อย่างไรก็ตามคนตรงหน้าต้องได้รับการตรวจสอบความจริงก่อนเขาอยู่ในแวดวงนี้มานานหลายปีก็ไม่ใช่ว่าจะถูกหลอกได้ง่ายๆถ้าแค่คำพูดสองสามคำแล้วถูกหลอกนี่คงจะทำให้เขาอับอายอย่างมาก เจิ้งชิงกล่าวว่าที่นี่มีผู้ใต้บังคับบัญชาคนหนึ่งที่มือผิดรูปพอดีรบกวนเจ้าช่วยจัดให้เข้าที่หน่อยเถิด หวังจินเสวียตอบทันทีโดยไม่แม้แต่จะหยุดคิด ข้าไม่สามารถต่อกระดูกได้ท่านให้หมอมาช่วยเถอะ เจิ้งชิงยืนยันเจ้าไม่สามารถต่อกระดูกได้จริงๆหรือ หวังจินเสวียถามด้วยความสับสนใช่มันแปลกมากหรือ พูดจบนางก็ไม่รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกตินางไม่ใช่หมอจะไปต่อกระดูกได้อย่างไร หรือว่าซูหลีคนนั้นจะทำได้ นี่น่าจะเป็นไปไม่ได้ นางรู้ดีว่าซูหลีเป็นคนแบบไหนถ้านางทำได้ ตนก็คงสามารถเก็บดาวจากท้องฟ้าได้แล้วกระมัง เจิ้งชิงมองหวังจินเสวียด้วยสายตาเฉียบแหลมก่อนจะส่งสัญญาณให้กับพ่อบ้าน พ่อบ้านเข้าใจ พานางไป องครักษ์ได้รับคำสั่งก็รีบเข้ามาจับหวังจินเสวีย หวังจินเสวียรู้สึกมึนงงนี่มันเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่กำลังหาผู้ช่วยชีวิตอยู่หรือ ทำไมถึงต้องจับนางด้วย ท่านทำอะไรน่าปล่อยข้าเดี๋ยวนี้หวังจินเสวียดิ้นรนอย่างเต็มที่แต่แรงของนางไม่สามารถต้านทานผู้ชายสองคนได้ หวังจินเสวียมองเจิ้งชิงแล้วตะโกน ข้าคือผู้ช่วยชีวิตของท่านท่านไม่สามารถทำเช่นนี้กับข้าได้ เจิ้งชิงหัวเราะเยาะผู้ช่วยชีวิตเจ้าคิดว่าข้าเลอะเลือนจนแยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ออกแล้วหรือ คนที่ช่วยเขานั้นไม่เพียงแค่ทำแผลให้เขาแต่ยังช่วยต่อกระดูกข้อมือให้อีกด้วยขณะที่สตรีตรงหน้านี้แม้จะกล่าวว่าเป็นคนทำแผลแต่นางกลับไม่รู้เรื่องการต่อกระดูกเลย ดังนั้นเขาจึงสรุปได้ว่าสตรีนางนี้น่าจะรู้อะไรบางอย่างแต่คนที่ช่วยเขานั้นไม่ใช่นางอย่างแน่นอนถ้าสอบสวนให้ดีคงจะรู้เอง เจิ้งชิงหันไปถามหวังจินเสวีย แล้วผู้ใดเป็นคนช่วยข้าถ้าเจ้ายอมบอกความจริงข้าจะปล่อยเจ้าทันที หวังจินเสวียตอบเสียงแข็งไม่มีใครอื่นนอกจากข้าที่ช่วยท่านท่านตอบแทนความเมตตาด้วยการเนรคุณหรือถ้าข้ารู้ว่าจะเป็นเช่นนี้ข้าไม่ควรช่วยท่านตั้งแต่แรก พ่อบ้านขมวดคิ้วไม่พอใจในคำพูดของหวังจินเสวีย ปิดปากนางไว้พานางกลับไปสอบสวนอย่างละเอียด ขอรับ หวังจินเสวียถูกปิดปากและถูกลากไปบนรถม้าอีกคันหนึ่ง ซูหลี่ไม่มีทางรู้เรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเหอเมแต่น้อยและยิ่งไม่รู้ว่าเหอหยูเฟิงนั้นเริ่มคิดถึงพวกนางแล้ว เธอคิดถึงเรื่องการอัปเกรดร้านค้าอยู่เสมอและเมื่อช่วงนี้ไม่ค่อยยุ่งเธอจึงวางแผนจะขึ้นไปบนภูเขา ซูหลี่หาตะกร้าในลานบ้านแล้วเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าชุดเก่าของเจ้าของร่างเดิม เจ้าของร่างเดิมทิ้งเสื้อผ้าไว้มากมายที่บ้านและเพราะเจียวอยู่อิงเห็นว่าเก็บไว้ก็เสียของนางเลยใช้เวลาว่างในช่วงนี้แก้ให้เข้ากับขนาดตัวปัจจุบันของซูหลี่ แม้ว่าซูหลี่จะไม่ค่อยเห็นด้วยกับรสนิยมของเจ้าของร่างเดิมแต่เสื้อผ้าเหล่านี้ก็พอจะใส่ออกไปทำงานได้ ซูเจอเห็นซูหลี่เปลี่ยนเสื้อผ้าจึงถามด้วยความสงสัย ท่านพี่แต่งตัวเช่นนี้จะไปไหนหรือ เขาสังเกตเห็นว่าช่วงนี้พี่สาวของเขาชอบแต่งตัวมากขึ้นใช้เครื่องประทินผิวเอิบไม่ใช่สิ ใช้ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว นี่คือคำที่ซูหลี่เคยแก้ให้เขาเมื่อครั้งก่อน แม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใช้ขวดที่มากมายและยุ่งยากเช่นนั้นแต่เขาก็ยังเคารพซูหลี่ ทุกคนย่อมรักสวยรักงาม ซูหลี่ตอบว่าข้าจะขึ้นไปดูบนภูเขาเจ้าช่วยดูแลเด็กๆด้วยล่ะ ขึ้นภูเขาท่านพี่จะไปทำอะไรบนภูเขากัน เขาสงสัยว่าพี่สาวของเขาอาจจะอยากออกไปล่าสัตว์ ซูหลี่เห็นสีหน้าของเขาก็รู้ว่าเขาคิดมากเธอจึงอธิบายข้าจะไปเก็บสมุนไพร ท่านพี่บอกข้าสิว่าหน้าตาสมุนไพรเป็นอย่างไรข้าจะไปเก็บให้เองท่านพี่อยู่บ้านดูแลลูกๆเถอะ ซูเจ๋อไม่ไว้ใจให้ซูหลี่ขึ้นเขาคนเดียวเพราะบนเขานั้นอันตรายและไม่เหมาะกับสตรีที่จะขึ้นไปคนเดียว ซูหลี่ส่ายหัวปฏิเสธสมุนไพรที่ข้าต้องการเจ้าไม่รู้จักหรอกถึงแม้ว่าข้าจะอธิบายให้เจ้าฟังตอนนี้เจ้าจะแน่ใจได้อย่างไรว่าของที่เจ้าเก็บมานั้นจะเป็นของที่ข้าต้องการจริงๆเออซูเจ๋อรู้สึกไม่แน่ใจ เขาไม่สามารถรับประกันได้จริงๆซูหลี่หัวเราะและกล่าวว่าเจ้าอยู่บ้านช่วยดูแลเด็กๆเถิดหลังจากเก็บสมุนไพรเสร็จข้าจะรีบกลับมา แม้ว่าซูเจ๋อจะไม่เต็มใจแค่ไหนแต่เขาก็ไม่มีทางเลือกเพราะเขาไม่รู้จักสมุนไพรเหล่านั้น เขาพูดกับซูหลี่อย่างจริงจังท่านพี่ว่างๆก็สอนข้ารู้จักสมุนไพรด้วยนะครั้งหน้าข้าจะได้ไปเก็บให้ ซูหลี่ยิ้มให้เขาได้สิว่างๆข้าจะสอนเจ้า ถ้าซูเจ๋อสนใจจริงๆเธอก็ยินดีที่จะสอนเขา เดินทางระวังด้วยนะอย่าเข้าไปในภูเขาลึก มันอันตรายเกินไปซูเจ๋อเอ่ยเตือน น้องชายคนนี้ช่างเป็นห่วงเป็นใยเธอจริงๆแต่ซูหลี่ก็ยังคงพยักหน้าด้วยความอดทน ได้ เหอชิงเหยาและเหอชิงมู่คุ้นเคยกับการที่ซูหลี่ไปที่ภูเขาอยู่แล้วพวกเขาจึงไม่ได้ทำเรื่องให้วุ่นวายและนั่งอ่านหนังสือบนม้านั่งอย่างเรียบร้อย ก่อนซูหลี่จะออกจากบ้านเหอชิงเหยาและเหอชิงมู่วิ่งมาหาเธอ มีอะไรหรือซูหลี่ถาม เหอชิงเหยามองนางด้วยสายตาอ้อนวอนท่านแม่ต้องระวังตัวด้วยนะ ซูหลี่ยิ้มอย่างอ่อนโยนไม่ต้องห่วงแม่แค่ไปเก็บสมุนไพรบนเนินเขาไม่อันตรายหรอก เหอชิงเหยาทำปากยื่นข้าไม่สนยังไงท่านแม่ก็ต้องระวังตัว ซูหลี่ลูบหัวเขาได้แม่สัญญา เหอชิงมู่เสนอท่านแม่เอาเจ้าฟ้านถวนไปด้วยดีหรือไม่ถ้าเจออันตรายมันจะได้ปกป้องท่านแม่ได้ เจ้าฟ้านถวนที่ได้ยินคนเรียกชื่อของมันก็เห่าเบาๆโฮ่งโฮ่งโฮ่ง ซูหลี่พูดไม่ออก เจ้าหมาน้อยตัวนี้ถ้าขึ้นเขาไปไม่โดนสัตว์ป่ากินก็ถือว่าเก่งแล้วยังจะให้มันปกป้องเธออีกหรือ ซูหลี่พูดรอให้มันโตเป็นหมาใหญ่ก่อนก็แล้วกัน ตอนนี้อย่าให้มันตามแม่ไปเลย เจ้าฟ้านถวนครางเบาๆสองครั้งเหมือนไม่ยอมแพ้มันคิดว่าตัวเองก็เก่งมากแล้วตอนนี้ ซูหลี่หัวเราะเบาๆเอาล่ะพวกเจ้าอยู่ที่บ้านดีๆนะแม่จะกลับมาเร็วๆนี้ พูดจบซูหลี่ก็สะพายตะกร้าขึ้นหลังและเดินไปทางภูเขาหลังหมู่บ้าน เธอไม่คุ้นเคยกับภูเขาในหมู่บ้านตระกูลซูแต่ดอกไม้ขาวสามารถหาได้ตามสภาพแวดล้อมที่มันเติบโตเธอจะต้องหามันเจอได้อย่างแน่นอน ตามที่คาดไว้ซูหลี่เจอดอกไม้ขาวหลังจากเดินหาไม่กี่รอบ หลังจากเก็บดอกไม้ขาวแล้วซูหลี่ก็พบสิ่งอื่นๆอีกเธอค่อยๆย้ายพวกมันเข้าไปในช่องว่างมิติที่เธอมี เนื่องจากไม่คุ้นเคยกับภูเขาแห่งนี้ซูหลี่จึงไม่กล้าเดินเข้าไปลึก อะนั่นไม่ใช่เห็ดหลิงจือหรอกหรือ ซูหลี่ตื่นเต้นมากคิดไม่ถึงว่าวันนี้จะได้พบกับเซอร์ไพรส์เช่นนี้ เธอเริ่มตัดหญ้ารอบๆเห็ดหลิงจือออกก่อนจากนั้นจึงใช้จอบเล็กๆค่อยๆขุดมันขึ้นมา โชคดีจริงๆซูหลี่มองเห็ดหลิงจือในมือด้วยความตื่นเต้นคิดว่าเห็ดหลิงจือดอกนี้สามารถขายได้อย่างน้อยก็สองร้อยตำลึง เมื่อได้ของมีค่ามาแล้วซูหลี่จึงคิดจะลงจากภูเขา แต่ก่อนที่เธอจะได้ทันเอาเห็ดหลิงจือเก็บเข้าไปในช่องว่างมิติเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่แผ่วเบา เธอหันหน้าไปทางต้นเสียงแล้วพูดด้วยเสียงเย็นชาใครอยู่ที่นั่นออกมา บริเวณโดยรอบเงียบสงัดจนดูน่ากลัวเหมือนเสียงที่ได้ยินเป็นแค่ภาพหลอนของซูหลี่เท่านั้น บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ซูหลี่รู้ว่าเธอไม่ได้หูแว่วตั้งแต่ที่เธอดื่มน้ำผู้วิญญาณการได้ยินของเธอก็ดีขึ้นกว่าคนทั่วไป เสียงที่คนอื่นไม่ได้ยินเธอก็สามารถได้ยินได้และยังได้ยินเสียงที่มาจากระยะไกลได้อีกด้วย รออยู่สักพักแต่ก็ยังไม่มีใครออกมา ซูหลี่ก้มลงหยิบก้อนหินและขว้างไปยังทิศทางที่ได้ยินเสียง หินตกลงพื้นโดยไม่ได้กระทบอะไรทุกอย่างบ่งบอกว่าเสียงที่ได้ยินนั้นอาจจะเป็นเพียงแค่ภาพหลอน ไม่มีอะไรจริงๆหรือ ซูหลี่ขมวดคิ้วรู้สึกว่าเธอไม่ได้ฟังผิดแน่ๆที่นั่นจะต้องมีคนอยู่ เธอหยิบเคียวในตะกร้าและสเปรย์ป้องกันตัวออกมาแล้วค่อยๆก้าวเดินไปยังทิศทางนั้นเมื่อไปถึงก็พบว่าไม่มีอะไรเลย ซูหลี่นั่งยองๆและหยิบกิ่งไม้ที่ถูกเหยียบหักขึ้นมาซึ่งรอยหักนั้นเป็นรอยใหม่ ที่นี่ต้องมีคนอยู่จริงๆแต่ไม่รู้ว่าพวกเขาซ่อนตัวเพื่ออะไร หรือเพราะเห็ดหลิงจือ ตันกะนี้ก็ดูไม่สมเหตุสมผล เธอไม่ได้ขึ้นเขามาเพื่อหาเห็ดหลิงจือนี่เป็นแค่สิ่งที่เธอเจอโดยบังเอิญพวกเขาไม่น่าจะมาตามหามัน และไม่มีใครเดาได้แม่นยำขนาดนั้นถ้าพวกเขามาเพื่อเห็ดหลิงจือก็น่าจะออกมาแย่งชิงตั้งแต่แรก ดังนั้นเป้าหมายที่แท้จริงของพวกเขาคืออะไรกันแน่ ซูหลี่คิดไม่ออกว่าเธอมีอะไรที่น่าสนใจให้พวกเขาต้องมาสังเกต เพื่อเงิน เออความเป็นไปได้นี้ก็ดูไม่น่าจะใช่เพราะเงินที่เธอพกติดตัวก็ไม่มากมายขนาดนั้น ถ้าต้องการเงินจากเธอจริงๆคงเข้ามาแย่งชิงไปแล้ว เพื่อความต้องการทางเพศ ซูหลี่ก็มองดูรูปร่างอันงดงามของเธอแล้วคิดว่านี่อาจเป็นไปได้เพราะเธอหน้าตาดีขนาดนี้คนอื่นอาจจะมีความคิดไม่ดีบ้างก็ได้ พอคิดอย่างนั้นซูหลี่ก็หัวเราะเบาๆแม้จะไม่สามารถเดาจุดประสงค์ที่แท้จริงของอีกฝ่ายได้แต่ถ้าพวกเขาตั้งใจมาหาเธอจริงๆสักวันหนึ่งก็ต้องเปิดเผยตัวออกมาเอง ซูหลี่มองสำรวจไปรอบๆก่อนจะยิ้มมุมปากแล้วใช้เคียวฟันพุ่มไม้ด้านข้างอย่างแรงราวกับว่ากำลังระบายอารมณ์ คนที่ซ่อนอยู่บนต้นไม้ นางช่างน่ากลัวจริงๆ ซูหลี่มองผลงานของตัวเองด้วยความพึงพอใจและออกจากภูเขาพร้อมกับเห็ดหลินจืออย่างมีความสุข หลังจากซูหลี่เดินไปไกลแล้วคนสองคนที่ซ่อนอยู่บนต้นไม้ใกล้ๆก็ถอนหายใจด้วยความโล่ง อก ไม่คาดคิดว่าสตรีผู้นี้จะหูไวขนาดนี้พวกเขาแค่เหยียบกิ่งไม้หักนางก็ได้ยินแล้ว ถ้าพวกเขาไม่มีวิชาตัวเบาก้อนหินนั่นก็คงจะโดนหัวพวกเขาไปแล้ว หนึ่งในนั้นตบหน้าอกตัวเองแล้วพูดว่า เจ้าเห็นหรือไม่ถ้าทางนางถือเคียวเหมือนจะฟันพวกเราน่ากลัวจริงๆอีกคนหนึ่งพิงต้นไม้ด้วยท่าทางไม่ใส่ใจน่ากลัวอะไรกัน มีแต่เจ้านั่นแหละที่ขี้ขลาด ได้ได้ได้ เจ้ากล้าหาญแต่คนที่วิ่งหนีไวกว่ากระต่ายเมื่อครู่ไม่ใช่เจ้าหรอกหรือ นั่นไม่ใช่การวิ่งหนีข้าแค่ไม่อยากถูกจับได้ ถ้าถูกจับได้ จะว่าไงดีล่ะพวกเราก็บอกว่าเป็นนายพรานจากหมู่บ้านข้างๆก็แล้วกัน แล้วทำไมนายพรานต้องซ่อนตัวแอบดูผู้อื่น ก็บอกว่าพวกเราชอบนางไง ชอบอะไรของเจ้าเจ้าควรบอกไปตรงๆว่าเจ้าอยากได้เห็ดหลิงจือจากนาง ถ้าอย่างนั้นนางคงใช้เคียวฟันข้าแน่ เมื่อนึกถึงท่าทางที่ซูหลี่ใช้เคียวเมื่อครู่เขาก็อดตัวสั่นไม่ได้ ดังสำนวนที่บอกไว้ว่ามีแต่คนถ่อยและสตรีเท่านั้นที่ยากจะรับมือและที่แท้ก็มีเหตุผลจริงๆ เฮ้อ เจ้าว่าทำไมนางถึงโชคดีขนาดนั้นที่เจอเห็ดหลิงจือได้ แต่เรากลับมองไม่เห็น นี่เป็นโชคชะตาผู้ใดใช้ให้พวกเราโชคไม่ดีกันล่ะ พวกเขามาถึงที่นี่ก่อนซูหลี่และเดินผ่านที่นี่ไม่ต่ำกว่าสามรอบเห็ดหลิงจือไม่มีขาแล้วทำไมนางมาถึงก็เจอ แต่พวกเขากลับไม่เห็นแม้แต่เงา หรือสายตาพวกเขามีปัญหาต้องไปหาหมอตรวจตาเสียแล้วครั้งหน้าจะได้เจอหลิงจือบ้าง ซูหลี่ไม่รู้ว่าหลังจากเธอเดินไปแล้วก็มีบุรุษสองคนอยู่ข้างหลังพูดคุยกัน พอใกล้ถึงตีนเขาเธอก็เห็นหนูไม้ไผ่ตัวหนึ่งวิ่งผ่านหน้าเธอไป ดวงตาของเธอสว่างขึ้นหนูไม้ไผ่มาเสิร์ฟถึงที่คืนนี้จะได้ปรับเมนูอาหารอีกแล้ว เธอโยนเคียวในมือออกไปอย่างรวดเร็วโดนหัวหนูไม้ไผ่เต็มๆหนูไม้ไผ่หงายท้องทันทีซูหลี่เดินไปหยิบมันใส่ในตะกร้าสะพายหลัง คืนนี้จะได้กินหนูไม้ไผ่ผัดเผ็ดเมื่อคิดถึงเนื้อหนูไม้ไผ่แสนอร่อยน้ำลายซูหลี่ก็แทบไหล เมื่อกลับถึงบ้านซูเจอเห็นหนูไม้ไผ่อ้วนตัวนี้ก็กลืนน้ำลายก่อนจะมองซูหลี่ด้วยสายตาชื่นชม ท่านพี่ทำไมเก่งยิ่งนักออกไปครู่เดียวก็จับหนูไม้ไผ่มาได้ด้วย ซูเจอพูดด้วยความชื่นชม ซูหลี่ยิ้มบางๆตอบว่าอาจจะเพราะข้าโชคดีหนูไม้ไผ่มันวิ่งมาหาเอง ซูเจอบ่นเบาๆทำไมข้าไม่มีโชคแบบนี้บ้างนะ ถ้าเขามีโชคแบบนี้เวลาขึ้นเขาล่าสัตว์คงไม่ต้องกังวลแล้ว ซูหลี่ถามพร้อมรอยยิ้มหนูไม้ไผ่นี่เจ้าอยากกินแบบไหนล่ะ ข้ากินได้หมด แล้วแต่ท่านพี่เลยซูเจ๋อตอบ ขอแค่มีเนื้อกินทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ซูหลี่พูดว่าเช่นนั้นผัดเผ็ดแล้วกัน เธอชอบกินอาหารผัดรู้สึกว่าอร่อยและเข้มข้น ซูเจ๋อพูดอย่างเอาใจเช่นนั้นข้าจะจัดการหนูไม้ไผ่ก่อนหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วท่านพี่ค่อยมาผัดมัน ซูหลี่พยักหน้าได้เลย หลังจากกินข้าวที่ซูหลี่ทำแล้วเจียวอยู่อิงก็ยกตำแหน่งแม่ครัวหลักให้เธอแม้ว่าซูหลี่จะใช้เครื่องปรุงน้ำมันและเกลือเยอะแต่นางก็ทำอาหารอร่อยมาก ทุกครั้งซูเจ๋อแทบอยากจะเลียจานให้สะอาด ถึงเวลาอาหารเย็นกลิ่นหอมก็ลอยไปทั่วบ้านซู เพื่อนบ้านข้างๆอดไม่ได้ที่จะบ่นไม่ใช่ช่วงเทศกาลเสียหน่อยแต่ทำอาหารหอมขนาดนี้ยังจะให้คนอื่นอยู่ได้อย่างไร นางโจเหมือนมีจมูกสุนัขได้กลิ่นหอมก็รู้ว่าเป็นบ้านซูที่ทำอาหารเลยถือชามตั้งใจจะไปขอร่วมวง โชคดีที่ซูเจอระแวดระวังปิดประตูก่อนทำอาหารนางโจที่ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรก็ยืนก่นด่าอยู่ข้างถนน ซูเจอเข้าไปใกล้ซูหลี่ราวกับจะอวดท่านพี่ฆ่ากันสตรีนางนั้นไว้ข้างนอกอีกแล้ว นางต้องการมาขอของกินจากเราฝันไปเถอะ ซูหลี่พูดด้วยเสียงนุ่มนวลประเดี๋ยวท่านแม่ก็บ่นเจ้าอีก เจียวอยู่อิงมักจะคิดว่าญาติที่อยู่ไกลไม่สู้เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้จึงไม่เห็นด้วยกับการกระทำของซูเจ๋อ แต่เพื่อนบ้านอย่างนางโจนั้นถึงจะดีกับนางแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ถ้าไม่ได้ผลประโยชน์จากเจ้า นางก็ไม่จำความดีที่เคยทำ ซูเจ๋อไม่สนใจท่านแม่จะบ่นก็ช่างเถอะข้าไม่ได้เสียเนื้อสักชิ้นขอแค่ไม่ให้สตรีนางนั้นได้ประโยชน์ก็พอใจแล้ว บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มื้อเย็นมีหนูไม้ไผ่ผัดเผ็ดผัดผักสองอย่างไข่เจียวต้นหอมป่าและซุปหนึ่งชามทั้งครอบครัวกินกันอย่างอร็ดอร่อยซูเจ๋อกินไปถึงสามชามใหญ่พอเขาไปตักข้าวเพิ่ม ซูจี้ตงก็อดไม่ได้ที่จะกระเอมไอ แค่แค่ก่อ ซูเจอเอ่ยถามด้วยความสงสัยท่านพ่อเป็นอะไรไปอยู่ดีๆทำไมถึงไอขึ้นมาหรือจะเป็นหวัด ซูจี้ตงทำหน้าจริงจังเจ้าเด็กบ้ากินพอประมาณเถอะ ถ้าลูกชายคนนี้ยังกินแบบนี้ต่อไปอีกไม่กี่วันข้าวที่บ้านคงจะหมด ท่านพ่อพูดอะไรข้าไม่เข้าใจซูเจ๋อแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง ข้าวในหม้อยังมีอยู่แล้วทำไมถึงไม่ให้เขากินอีกล่ะ เขารู้สึกว่าท้องยังรับข้าวได้อีกสองชาม ซูจี้ตงจ้องเขม็งถ้าเจ้ากินต่อไปแบบนี้ข้าวที่บ้านจะหมดแล้วจะกินขนาดนั้นไปทำไมไม่ใช่หมูเสียหน่อย ซูเจอบ่นเบาๆแค่ข้าวยังไม่ให้กินอิ่มเลย ซูจี้ตงพูดอย่างไม่สบอารมณ์เจ้าเพิ่งกินไปสามชามจะเอาอะไรอีกล่ะข้ายังไม่ได้กินมากเท่าเจ้าเลย ลูกชายกินจุนี่แหละทำให้พ่อแม่ลำบากถ้ายังกินแบบนี้ต่อไปหัวใจของเขาคงรับไม่ไหวแล้ว ลูกสาวของเขาก็เหมือนกันทำไมต้องหุงข้าวขาวทั้งหมดด้วย ตามความคิดของเขาคืออยากให้ผสมข้าวหยาบลงไปบ้างจะได้อิ่มและประหยัดหน่อย แต่ลูกสาวของเขากลับบอกว่าข้าวขาวอร่อยข้าวหยาบกินแล้วติดคอ พูดง่ายๆแต่ข้าวขาวแพงมากถ้าครอบครัวยังกินแบบนี้ต่อไปไม่ว่าจะมีฐานะดีแค่ไหนก็หมดตัวได้ แต่ลูกสาวไม่ฟังเขาลูกชายก็ไม่ฟังตอนนี้แม้แต่ภรรยาก็ยังเข้าข้างลูกๆเขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากปล่อยให้เป็นไป ท่านนากินของข้าก็ได้เหอชิงมู่พยายามแบ่งข้าวในชามของตัวเองให้ซูเจ๋อ ซูเจ๋อยิ้มพลางลูบหัวเขาเบาๆเด็กดีกินเองเถอะนะอิ่มแล้ว เหอชิงมู่ถามด้วยความสงสัยจริงหรือท่านน้าไม่ได้หลอกข้าใช่หรือไม่ ซูเจ๋อตอบน้าจะหลอกเจ้าได้อย่างไรน้าอิ่มแล้วจริงๆตอนนี้แค่หยอกล้อกับท่านตาเจ้าเล็กน้อยเจ้ากินข้าวเถอะประเดี๋ยวน้าจะพาเจ้าไปเล่น เหอชิงมู่พยักหน้าขอรับข้าอยากไปดูลูกแกะ ตั้งแต่ซูเจ๋อพาพวกเขาไปดูแกะครั้งแรกพวกเขาก็ติดใจลูกแกะตัวนั้นจนต้องไปดูบ่อยๆหลังมื้ออาหาร ซูเจ๋อพาเด็กสองคนออกไปเพราะเพิ่งกินข้าวเสร็จซูหลี่จึงยังไม่รีบไปออกกำลังกาย เธอเข้าไปในครัวต้มน้ำร้อนรอซูเจ๋อและเด็กๆกลับมาจะได้อาบน้ำได้ ฟืนที่เหลือในเตากำลังเผาไม่ซูหลี่ใช้คีมคีบถ่านที่เหลือออกใส่ในกระป๋องเหล็กปิดสนิทเพื่อเก็บไว้ใช้ให้ความอบอุ่นในฤดูหนาว แต่ถ่านแบบนี้ไม่เร็วไม่เหมาะสำหรับให้ความอบอุ่นระยะยาว เธอรู้วิธีทำถ่านดำแต่ไม่แน่ใจในผลลัพธ์คงต้องลองทำดูสักครั้ง ฤดูหนาวกำลังจะมาถ้าสามารถทำถ่านได้ก็ถือเป็นช่องทางทำเงินเพิ่ม ขณะที่ซูหลี่กำลังคิดวิธีหาเงินซูเจ๋อก็เดินเข้ามา ท่านพี่มีน้ำร้อนหรือไม่ข้าจะพาเด็กๆไปอาบน้ำนับตั้งแต่ที่พวกเธอกลับมาที่ตระกูลซูซูเจ๋อก็ทำหน้าที่เป็นท่านหน้าที่ดีมาโดยตลอด เมื่อเขารู้ว่าเด็กๆอาบน้ำเองเขาก็เสนอตัวช่วยอาบเพราะคิดว่าเด็กๆยังเล็กเกินไปอาบเองอาจจะไม่สะอาด แม้ว่าเหอชิงเหยาจะพยายามปฏิเสธแต่สุดท้ายก็ต้องยอมให้ซูเจ๋อช่วย ซูหลี่ยิ้มและพยักหน้าน้ำในหม้อร้อนแล้วเอาไปใช้ได้เลย ได้ซูเจ๋อหยิบถังมาแล้วเทน้ำร้อนจากหม้อลงถัง หลังจากนั้นไม่นานเหอชิงมู่ก็วิ่งกลับเข้ามาในบ้านพร้อมกับเจ้าฟ้านถวนที่วิ่งตามมา ซูหลี่มองเขาพลางยิ้มไม่ใช่จะไปอาบน้ำหรือทำไมมาที่นี่ล่ะ เหอชิงมู่ทำหน้ามุยท่านแม่ข้าไม่อยากให้ท่านน้าอาบน้ำให้ข้าอยากอาบเอง ซูหลี่กำลังจะพูดแต่ซูเจ๋อก็เดินเข้ามาและอุ้มเหอชิงมู่ขึ้น ฟ้องแม่เจ้าไปก็ไม่มีประโยชน์ไปอาบน้ำดีๆซะ เหอชิงมู่ดิ้นและตะโกนไม่เอาไม่เอา ไม่เอาอะไร ไม่เอาท่านน้าอาบน้ำให้ข้าจะอาบเอง เจ้าจะอาบสะอาดหรือเดี๋ยวตัวก็เลอะโคลนหมดทุกคนก็เป็นผู้ชายเหมือนกันจะอายอะไรตัวเล็กนิดเดียวเอง ซูหลี่ได้ยินบทสนทนาก็ส่ายหน้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแทบทุกวัน เจียวอยู่อิงกำลังสับหญ้าให้หมู ท่านแม่ข้าจะออกไปเดินเล่นสักหน่อย พวกเขาไปอาบน้ำกันซูหลี่จึงออกไปเดินเล่นคนเดียว เมื่อเดินไปเรื่อยๆก็เจอชายหนุ่มหน้าตาขาวสะอาดดูเรียบร้อยและสูงกว่าซูหลี่เล็กน้อย เพราะเขาหน้าตาดีซูหลี่จึงอดมองไม่ได้ หลี่จื้อหยวนเห็นคนคุ้นหน้าอยู่ตรงหน้าก็อดประหลาดใจไม่ได้ สตรีนางนี้มีใบหน้าขาวสะอาดริมฝีปากแดงผิวพรรณของนางขาวราวกับไข่ที่เพิ่งปอกเปลือกแม้ว่านางจะมีเนื้อบนร่างกายอยู่บ้าง แต่กลับทำให้ดูมีชีวิตชีวา โดยเฉพาะแก้มที่ยังคงมีความอ้วนเล็กน้อยดูน่ารักจนอดไม่ได้ที่อยากจะเอื้อมมือไปบีบมันสักที เดี๋ยวนะทำไมเขาถึงรู้สึกว่าสตรีที่น่ารำคาญผู้นี้น่ารัก เขามีความคิดที่น่ากลัวเช่นนี้ได้อย่างไร หลี่จื้อหยวนตกใจกับความคิดของตัวเองพยายามสูดหายใจเข้าลึกเพื่อปรับอารมณ์ เมื่อเขาเห็นสายตาของซูหลี่ที่จ้องมองเขาหัวใจของเขาก็เกิดความรังเกียจผู้หญิงคนนี้ยังเหมือนเดิมเห็นเขาแล้วก็เหมือนกาวติดแน่นจะสลัดอย่างไรก็ไม่ออก ซูหลี่สัมผัสได้ถึงความรังเกียจในตัวเขาแต่ไม่เข้าใจว่าเธอทำอะไรผิดหรือเปล่าเขาเป็นอะไรไปหล่อแล้วทำไม ซูหลี่กำลังจะพูดเสียดสีเขาสักหน่อยแต่ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงอ่อนหวานดังมาจากข้างหลัง พี่จื้อหยวน ซูหลี่อดไม่ได้ที่จะถูแขนของตัวเองรู้สึกขนลุกกับเสียงนั้น ซูเว่ยเว่ยวิ่งเข้ามา นางมองคนแปลกหน้าตรงหน้าอย่างประหลาดใจผู้หญิงคนนี้เป็นใครทำไมนางไม่เคยเห็นมาก่อน ซูหลี่มองซูเว่ยเว่ยอย่างพิจารณาและในความทรงจำก็พบว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร นางชื่อซูเว่ยเว่ยเป็นศัตรูหัวใจของเจ้าของร่างเดิม และผู้ชายหน้าสวยคนนี้ก็คือพี่จื้อหยวนที่เจ้าของร่างเดิมเคยหลงไหล เมื่อรู้ว่าคนตรงหน้าคือคนที่เจ้าของร่างเดิมเคยฝันถึงซูหลี่ก็มองหลี่จื้อหยวนด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปทันที หลี่จื้อหยวนรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของซูหลี่หัวใจเขาเหมือนมีบางอย่างอุดตันเขายังไม่ทันได้พูดอะไรนางกลับโกรธก่อนแล้ว ซูเว่ยเว่ยสำรวจซูหลี่อยู่นานสุดท้ายก็จำได้ว่าเป็นนางการที่ซูหลี่ผอมลงและดูดีขึ้นทำให้ซูเว่ยเว่ยยอมรับไม่ได้ ซูเว่ยเว่ยยอดมองหลี่จื้อหยวนซ้ำไม่ได้กลัวว่าเขาจะสนใจซูหลี่ในตอนนี้